หน้า แปดสิบห้า ค่ะ ข้อที่สาม เลือกกลุ่มคำที่กำหนดให้ ใส่ในเพลงพวงมาลัยให้ถูกต้องตามลักษณะบังคับนะคะ ในที่นี้นะคะ เพลงพวงมาลัยนะคะ มีกรอบข้อความมาให้นะคะ นักเรียนกรอบสี่เหลี่ยมมาให้ ให้นักเรียนนะคะนำข้อความในกรอบนี้ลงมาเติมนะคะ ให้สมบูรณ์ค่ะ คำแรกค่ะ พวงเจ้าเอ๋ยมะไฟ หันษา ตอบข้อสงสัย กวางนั่นไง นั่งรถแล่นฉิว เหลือกลางแค่วา สารพัด อะไรเอ่ย นะคะ โดยนักเรียนก็สามารถร้องเป็นเพลง คุณครูต้องขออภัยจริงๆ ไม่ ไม่ถนัดเรื่องนี้จริงๆนะคะ ก็จะขอเป็นคำอ่านเนาะ อ่า เพราะว่าถ้าใส่ทำนองไปอาจจะไม่ถูกนะคะ เออระเหยลอยลิ้ว ได้แค่นี้แหละลูกเออ นะคะ เออระเหยลอยลิ้ว นั่งรถแล่นชิวรับลมชื่นใจ ใครร้องต่อได้ก็ช่วยครูเอานะคะ เรามาเที่ยวกัน อะไรคะ เรามาเที่ยวกัน หันษา ขออธิบายเป็นข้อความนะคะที่รัก เรามาเที่ยวกันหันษา เล่นทายปัญหา รับปัญญาดีไหม เรื่องปริศนามี มีอะไรคะลูก ช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะ เรื่องปริศนามี สารพัด ฉันนั้นถนัด สารพัด ฉันนั้นถนัดอะไรคะ ตอบข้อสงสัย จุดจุดจุด ตัดหัวแล้วก็ตัดหาง ในที่นี้ตอบว่า อะไรเอ่ย ตัดหัวแล้วก็ตัดหาง เหลือตรงกลางแค่วา เดียวไว้ ตัดหัว ตัดหาง เหลือกลางแค่วา ฉันขอทายว่า ว่าอะไรคะ ว่าคือ กวางนั่นไง แล้วคำสุดท้ายก็คือ พวงเจ้าเอ๋ยมะไฟ คิดได้อย่างไรช่างเก่งจริงเอ่ย อ่า อีกรอบนะคะ เออระเหยลอยลิ้ว นั่งรถแล่นชิวรับลมชื่นใจ เรามาเที่ยวกันหรรษา เล่นทายปัญหารับปัญญาดีไหม เรื่องปริศนามีสารพัด ฉันนั้นถนัดตอบข้อสงสัย อะไรเอ่ยตัดหัวแล้วก็ตัดหาง เหลือตรงกลางแค่วาเดียวไว้ ตัดหัวตัดหาง เหลือกลางแค่วา ฉันขอทายว่าคือกวางนั่นไง พวงเจ้าเอ๋ย มะไฟ คิดได้อย่างไรฉันเก่งจริงเอ่ยนะคะ นักเรียนก็ไปลองเป็นถ้อยคำทำนองเอาแล้วกันนะคะลูก ต่อเลยนะคะ ข้อสี่ค่ะ เขียนคำให้ตรงกับความหมายในวงเล็บนะคะ ในที่นี้นะคะ นักเรียนลองมาดูนะคะ เพลงพื้นบ้านมีหลายอย่าง ซึ่งในภาคกลางร้องเล่นกันในสายน้ำ ในไร่นา หรืองานเทศกาล จุดจุดจุด เทศกาลอะไรคะ อ่า ความหมายก็คืองานรื่นเริง ตามขนบ ตามธรรมเนียม ตามฤดูกาลนะคะ ข้อนี้เลยตอบค่ะว่างานเทศกาล นักขัต นักขัตฤกษ์นะคะ ค่ะ เพลงพื้นบ้านจัดเป็นเพลง เพลงอะไรคะ ที่มีความหมายก็คือการกล่าวตอบ การพูดโต้ตอบ อันนี้ก็เป็นเพลงปฏิพัฒน์ ปฏิภาคค่ะ เพลงปฏิภาคนะคะ มี มีอะไรคะ ตำราว่าด้วยคำประพันธ์ มี มีฉันทลักษณ์ค่ะ เป็นกรหัวเดียว ผู้ที่เล่นเพลงพื้นบ้านได้ มักมี มักมีอะไรคะลูก ค่ะ มักมีปฏิภาณนะคะ ก็คือ อ่า ชาวนะคะ ชาววัยในการกล่าวแก้หรือโต้ตอบได้ฉับพลันทันที และ แยบคายนะคะ ค่ะ ต่อค่ะ และอะไรคะ ที่มีความหมายว่าปัญญาไว รู้เท่าทัน นะคะ ก็คือ ไหวพริบค่ะ ในการร้องโต้ตอบแบบฉับพลันทันทีทันใดนะคะ คุณครูขอทวนอีกรอบนึงเป็นคำที่สมบูรณ์นะคะ เพลงพื้นบ้านมีหลายอย่าง ซึ่งในภาคกลางร้องเล่นกันในสายน้ำ ในไร่นา หรืองานเทศกาลนักขัตฤกษ์ค่ะ เพลงพื้นบ้านจัดเป็นเพลงปฏิภาคนะคะ มีฉันทลักษณ์ เป็นกรหัวเดียว ผู้ที่เล่นเพลงพื้นบ้าน ได้นะคะ มักมีปฏิภาณและไหวพริบในการร้องโต้ตอบแบบฉับพลันทันทีทันใดค่ะ นี่แหละนะคะ คุณครูบอกได้เลยว่า เพลงพื้นบ้านนี่ คนที่ร้องได้ต้องมีสติปัญญาเฉียบแหลมมากนะคะ สามารถร้องโต้ตอบกันได้ทันที นี่แหละค่ะ จัดเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านของเราจริงๆนะคะ ยังไงก็ฝากนักเรียนนะคะ สานต่อขนบธรรมเนียมประเพณี เพลงพื้นบ้านกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้อนุรักษ์ไว้ให้อยู่คู่กับคนไทยสืบต่อไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน้าถัดไปค่ะ หน้า แปดสิบหก ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เขียนสื่อต่างๆที่มีรอบตัว และบอกประโยชน์ที่นักเรียนได้รับจากสื่อนั้น เอ๊ะ สื่อที่นักเรียนคุ้นเคยหรืออยู่รอบๆตัวนักเรียนมีมากมายเลยใช่ไหมคะ มาตอบคำถามกันนะคะ อันแรกค่ะ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คือสื่อ อ่า เช่นคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ หรือว่าสื่อที่เป็นทางคอมพิวเตอร์ หรือบทเรียนออนไลน์ก็ได้ค่ะ นะคะ อ่า จากที่นักเรียนได้สื่อตัวนั้นแล้ว ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ก็คืออะไรคะ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ นี่แหละค่ะ ประโยชน์ของสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าข้อมูล อ่า ที่นักเรียนต้องการได้ด้วยตนเองได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ สื่อที่เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนนะคะ ข้อถัดไปแล้วนะคะ สื่อที่เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน ได้แก่ห้องสมุด วัด พิพิธภัณฑ์ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยว โบราณสถาน โบราณวัตถุนะคะ อันนี้ก็คืออยู่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนสามารถศึกษาเรียนรู้นะคะ ได้ตามชุมชน อ่า ก็จะเป็นวัดที่อยู่ใกล้ชุมชนของเรานะคะ หรือโบสถ์พิพิธภัณฑ์ อ่า สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ นี่แหละค่ะ ประโยชน์ที่เราได้รับนะคะ ก็คือสามารถเรียนรู้ได้จากประสบการณ์จริงค่ะ เราได้ไปเห็นของจริงนะคะ ไปเก็บข้อมูล ไปศึกษาด้วยตัวของนักเรียนเองเลยนะคะ อันนี้คือ อ่า แหล่งเรียนรู้ที่เราได้รับนะคะ ทำให้เกิดความรักและความภาคภูมิใจในสถานที่นั้นๆค่ะ นะคะ แล้วเราไปศึกษาที่ไหน เราก็ได้ทราบถึงข้อมูลความเป็นมาของสถานที่นั้นๆนะคะ นั่นแหละค่ะ เลยทำให้ทราบว่าแหล่งเรียนรู้มีอยู่รอบๆตัวเรานะคะ ต่อไปค่ะ สื่อที่เป็นภูมิปัญญา ในที่นี้นะคะก็คือ ศิลปะ ประเพณี วัฒนธรรม การละเล่นค่ะ อาหารวิถีชีวิตนะคะ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าสื่อที่เป็นภูมิปัญญาค่ะ ของแต่ละที่ของแต่ละภูมิภาค อ่า ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ก็คือ เป็นแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยค่ะ นักเรียนชอบสถานที่ไหนนะคะ นักเรียนก็สามารถไปศึกษาภูมิปัญญาในสถานที่นั้นๆนะคะ เข้าใจถึงวิถีชีวิตขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม ประเพณีการละเล่นของแต่ละที่นะคะ ทำให้เราเห็นนะคะ แล้วก็ประทับใจ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในชุมชน และก็สถานที่ที่เราศึกษา นะคะ นี่แหละค่ะ คือภูมิปัญญานะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่หก นักเรียนคิดว่าสื่อประเภทไหนที่เหมาะสมกับนักเรียน และบอกประโยชน์การใช้สื่อนั้น เอ๊ะ ตอนนี้เทคโนโลยีกว้างไกลใช่ไหมคะ คุณครูว่าคุณครูจะให้นักเรียน อ่า ศึกษานะคะ สื่อที่เหมาะสมกับตัวนักเรียนน่าจะเป็นสื่อทางคอมพิวเตอร์นะคะ ตอนนี้นักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้อง search จากคอม มือถือเราก็สามารถ search ข้อมูล ข่าวสารต่างๆได้นะคะ ประโยชน์จากการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ หรือใช้อินเทอร์เน็ตใช้โทรศัพท์มือถือก็คือ สามารถสืบค้นข้อมูลได้ไม่จำกัดเวลาค่ะ นะคะ และก็ ไม่จำกัดเวลาแล้วก็สถานที่ นอกจากนี้นะคะ การ สืบค้นข้อมูลการประโยชน์ที่เราได้จากคอมพิวเตอร์ก็คือใช้ในด้านการศึกษาข้อมูลเพื่อประกอบการเรียนนะคะ และที่สำคัญ ใช้เพื่อสร้างความบันเทิงก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ ประโยชน์ของการที่ใช้สื่อคอมพิวเตอร์นะคะ หรือสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เดี๋ยวนี้เรายุค ไอ ที แล้วนะคะ ยุคที่ทันสมัยนักเรียนแต่ละคนจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ในการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้เช่นกันนะคะ นี่แหละค่ะ อ่า ได้ทั้งตัวอย่างสื่อแล้วก็ประโยชน์ของการใช้นะคะ นักเรียนสามารถยกตัวอย่างที่คุณครูระบุไปไม่ได้เขียนไปในนี้เนาะ คุณครูตัวอย่างพูด guideline แนะนำไป สามารถสรุปตอบตามความรู้ความเข้าใจของนักเรียนได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาสาระดีๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่หน้าถัดไปค่ะ